โอ้ เอาพี่น้องครับ เสียงครับ เสียงครับ
เออของเสียดาเบิด
เสียงกระทะเดือดพี่น้องครับ เออ ขึ้นนะครับ เสียง กระทะเดือดดังวิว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 เลยครับพี่น้องครับ มันแห้งหลายพี่น้องครับ เสียงรถ สัญญาณรถกลับขโมยดังเลยพี่น้องครับ เสียงกระทะดังแห้งหลาย น้ำมันเดือดแห้งครับพวกพี่น้องครับอุ้ย ทอดหมู เนี่ยหมูพี่น้องครับติดมันพี่น้องครับสามชั้นจักหน่อยพี่น้องครับครับนี่ตอนมันพี่น้องครับ สามชั้นจักหน่อย แซ่บพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มันคือบ้านเฮาละพี่น้องครับ เฮาก็เร่งไฟค่อยๆพี่น้องครับเหยียบใส่ ผงชูรสเกลือน้ำปลาแล้วก็ซอสหอยพี่น้องครับ สามสี่อย่างสี่อย่างพี่น้องครับ นะครับน้ำโอ้กระทะผมก่อนกระทะห่างพี่น้องครับกระทะมันห่างจักหน่อย พี่น้องครับ ผมเร่งไฟกันจักหน่อยครับพี่น้องครับ มีของแห้งหลาย เออพี่น้องครับตรงนี้ครับ เสียง มันเดือดพี่น้องครับ ครับพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องครับ เสียงครับมันเดือดพี่น้องครับน้ำมันหมูเดือด ดัง ม้วนมวนพี่น้องครับโอ้ ครับพี่น้องครับแซ่บแซ่บมามาเด้อพี่น้องครับมากินกันครับ มาเด้อพี่น้องพี่น้องครับโอ้ สีเป็นสีอ่ำทำพี่น้องครับเพราะว่าใส่ซอสหอยพี่น้อง หอมหอม นี่ครับพี่น้องครับ สิสุกแล้วครับ แดงขึ้นมาแล้วพี่น้องครับมันครับเนี่ยแดง งามๆครับเนี่ยมันครับแดงขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ แซ่บหลาย กินกับข้าวเหนียวร้อนพี่น้องครับข้าวเหนียวไหม้บ้านเฮาพี่น้อง ร้อนๆ แซ่บคักให้ กินข้าวเหนียวใหม่ๆพี่น้องครับ มาจาก2 ชั่วโมงพี่น้องครับข้าวเหนียวใหม่ ประมาณนานหลายมันก็สิ เหนียวโพดครับพี่น้องครับประมาณ2 ชั่วโมงพี่น้องครับข้าวเหนียวใหม่พี่น้อง พี่น้องมาจากชั่วโมงก็ บอกสูตรบอกเคล็ดลับให้กันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ้านข้ามคืนพี่น้องครับมันก็สิ เหนียวโพดไหมพี่น้องครับซ้ำติดว่าวได้พุ่นล่ะพี่น้อง มาข้ามคืนพี่น้องครับติดว่าวได้เลยครับผมเลยมา2 ชั่วโมงพี่น้องมาจักชั่วโมงก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับพี่น้องครับพวกนะครับ โอ้พี่น้องครับพวกนะ เนี่ยแดงใจวายดีดีพี่น้องครับ มามามาเด้อพี่น้องครับมากินนำกันครับ ทอดหมู ติดมันสามชั้นพี่น้องครับแซ่บๆแบบบ่ติดกระทะพี่น้องครับ ทอดบ่ให้ติดกระทะเลยพี่น้องครับ ใส่เกียร์นะพี่น้องครับบ่ติดกระทะพี่น้องใส่เกียร์ ใส่รสดี ใส่ซอสหอย ส่ำนี่แหละพี่น้องครับ ผงชูรสนำ บ่ติดกระทะพี่น้องครับ มื้อนะครับ บ่ติดกระทะเลยพี่น้อง ทอดหมูแบบบ่ติดกระทะพี่น้อง หมูสามชั้น แซ่บๆ พี่น้องครับ ครับผมนะครับ กินกับข้าวเหนียวใหม่บ้านเฮาพี่น้องครับ ฮ้อนๆ แซ่บหลายครับพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับ ทอดหมูสามชั้นแบบบ่ติดกระทะ แบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ย เนี่ยพี่น้องครับ เบิ่งครับ แซ่บหลายพี่น้องครับ